คือนิ่งแท้ ดูหน่อยพี่น้อง อู้อู้อู้มีตัวอยู่ครับ เดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โห อาดอยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ สวัสดีครับผมมื้อนี้เปิดหมายปีแรกของปีครับออกมาใส่เบ็ดครับเลิกงานมาเสร็จสิ้นจากภารกิจนะครับผม ได้เบ็ดมาสามสิบหลักครับเหยื่อเขียดมือครับพี่น้อง หมายแรกของปีนี้ครับผม คุณครับข้างหลัง น้ำท่วมกระแทหน้าท่วมครับฝนตกแห้งเลยครับ บรรยากาศข้างหลังครับลุงกินน้ำครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหมายน้ำกันครับนี่ สามสิบหลังจะมีตัวบ่ครับ ไปครับผม ไปนี่ครับพี่น้อง หมายเฮาน้ำล้นกระแทหน้าครับ สิมีโตบ่ครับหมายแรกของปีคุณนะครับ ตอนแรกว่าจะใส่น้ำถนนครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปนี่แล้วก็ ใส่กลับลงมาเดี๋ยวใส่ฟังถนนพุ่นมั้งครับ โอ้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วครับผม เอาบรรยากาศยามแลง เสียงเขียดจะหน้าห้องมาให้พี่น้องฟังครับ ลองใส่เบิ่งเลยครับผม เป็นเหยื่อเขียดนะครับน้องเบ็ดกับเบ็ดเข้าปีที่แล้วแล้วครับตอนแรกว่าใส่เขียดว่าจะไปใส่ตุ่มมั้งครับ เลยมาลองไม้มั้งครับผม ขอเบ็ดกับขอเก้าครับ ไม้ใกล้บ้านครับผม นี่ครับผมใส่เป็นเหยื่อเขียด เหยื่อลอยครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ นี่ครับพี่น้องใส่เบ็ดแล้วหลังสุดท้ายครับฝนตกลงเม็ดมากครับ โอ้ยน้ำขาวจานพานผมฝนตก คุณฟานออดออกมาน้ำมาครับเดี๋ยว ฟานออดจะใส่บ่เบ็ด เดี๋ยวมาแรงมาลุ้นน้ำกันครับผม เหียเขียด เปิดไม้ปีแรกครับผม การยามแรง นี่ครับพานออดออกมาน้ำหา
ตุ้มใส่ตุ้มเลยผม
ไอ้มอไซค์ตุ้มมันบ่หลายๆมันบ่
เออ
ตุ้มกับใส่
ตุ้มเพ่นะ
ฟังฟังคุณนะเห็น
หอยลงอ่ะ
นะ นี่ครับบ้านอยู่ซื้อนี่แล้วครับออกมามื้อนี้ไม้ใกล้บ้านครับ ผ่านออดใส่ทั้งตุ่มทั้งเบ็ดเดี๋ยวมาแรงไปลุ้นกันครับเยี่ยเขียดบ่
อืม
สามสิบหลัง ฝนตกแล้วพี่น้องเอ
น้ำน่ารักอ่ะไหม้
ย ผมใส่ ลงมานี่ขึ้นมาขั้นนั้นครับ น้ำสีท่วมขั้นละ อาจจะได้ง่ายครับรอมแรง อาจจะได้มาใส่ขั้นถนนพี่ละ
ถ้าคือ คันเหมียงสูงสูงไม่โน่นเลยนะ
เออ บรรยากาศยามแรงครับ เออได้ง่ายมาใส่ขั้นนี่แหละออด <laughs> น้ำมันบ่ขึ้นเนาะ
แล้วแบบแค่ใส่ดิคันนี้อีกนี่ ไปคันเหมียงนี่
ครับแรงครับลุ้นกันครับ ไปครับพี่น้องไต่เขียดแล้ว อย่างเว้นรอบแรงน้ำกันครับ นี่ ทีมงาน เสียแขกมาทาแล้วครับ ไปลุ้นเบ็ดกันก่อนครับ โอ้น้ำก็ไหลแล้ววะ เขียดก็หลายครับพี่น้อง รุ่นหลังแรกน้ำกันครับ สิมีโตให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งบ่ครับ โอ้ หลังแรกคือเก่าครับผม นี่ ไปเดี๋ยวเราไปรุ่นน้ำกันครับหลังใดมีอากาศจะทายเบิ่งเด้อครับ เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับ เหยื่อบ่หลอนเลยครับพี่น้อง โอ้สิมีโต ให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับไปลุ้นน้ำกัน น้ำก็ ไหลขึ้นเรื่อยๆครับ หลังนี้มีอาการครับ ยังคือดึงเข่าหางได้กันนะ มามานี่ พูดอ่ะพี่น้อง เงาอาดลาดรถ โอ้ย กินเบ็ดอีหยังนี่ ไปครับผม เอามันออกก่อน หลังนี่เงี้ยหล่อนครับพี่น้อง โอ้หลุดใหม่ๆด้วยนี่เพิ่งมาจากเมื่อกี้ครับนี่ ขอใส่ใส่เหยื่อกันครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง นี่ น้ำไหมปลาข้อน้อยครับปลาไหมอึ๊บอึ๊บ อ๋อมีตัวพี่น้องเบิ้งแล้วครับ โอ้แต้มแหลกแหกมัน ของปี อ๋อขออนุญาตปลดก่อนครับผมทีนี้ แต้มแหลกของเรา โอเคครับ เอาใส่เหยื่อไปครับพี่น้องนี่ แต้มแรกเรามันๆครับ ไป ดูหลังต่อไปครับ เหยื่ออยู่คือเก่าเหยื่อตายปะ ตายครับไป อันนี้มีอาการครับพี่น้องโอ้ยังกี่น้อยนี่ หนวบหนวบหนวบอยู่ ยังล่ะ คุณนะครับ คุณไหม ยังดึงแบบนี้ครับ ปลาไหลแม่นบ่ ขันปากแหวกพี่น้องนี่โอ้โหคุณนะ เอาอีกแล้วครับงู งูหลายขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย ให้ปลาตัวเดียวงูสามตัวแล้วครับ นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ยังจังเลย นึกว่าปลาไหลว่าแมน ผมออกทีเลยครับผมดึง แย่แล้วโอ้ยเขียดก็หลายขนาดเลยครับพี่น้อง งูกันหลาย คุณเขียด อืมไม่ได้ครับ เบ็ดเหลืออยู่เมื่อกี้หลังแล้วครับ นี่คือเก่าอยู่ คุณเขียด นี่ก็นะ เขียดน้อยก็หลายขนาดเลยครับเดี๋ยวยางคูบเอาครับเมื่อกี้ผมไต่มาได้ สิเป็นร้อยแล้วครับ เบ็ดอาจจะเหลืออีกสองหลัง คุณขับผ่านออกมาแล้ว หลังนี้ไปคือ มีอาการอยู่ครับขั้นเปียกๆสีอยู่บ่ คือนิ่งแท้ ดูหน่อยพี่น้อง อู้อู้อู้มีตัวอยู่ครับ เดี๋ยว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  ดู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  ฮาด เดี๋ยวครับ รุดแล้วบ่ หืม ฮอด พี่น้อง ตัวนี้ครับตัวนี้ ไม่เลยขึ้นมาอืม นี่ ของแท้แล้วครับ โอ้ครับโอ้ย นี่ เต็มกำมือเลยครับ มาแล้วมาแล้วสองแต้มครับ เดี๋ยวขอจัดปลดก่อนครับ เดี๋ยวรุ่นหลังสุดท้ายครับโอ้เขียดหน่อยหลาย กี่ตัวกี่งามเลยครับ ตัวนี้มันได้ ตัวนี้คือเก่าครับผม เช็คก่อนตายปะยังอยู่อยู่ ไปเดี๋ยวไปเถียงหน้ากันครับ เสียแจกกับพานอด น่าจะมาถ่าแล้วครับ โอ้ไฟ เบิ่งของพานออดครับ โอ้ ใส่เดียวกันเลยว่าสองตัวนี้ พอได้ปนอยู่เนาะ
อืมมีบดาแล้ว
เมียบดาแล้วไปเดี๋ยวเศร้าเมียกันครับ อย่าเบ็ดอีกรอบนึงนะกันครับพี่น้องโอ้หลังนี้ เขียดตายครับพานออดกลับไปพูดแล้วครับ ฝนกันลงเม็ดครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหลังไหนมีอาการจะไทยเบิ่งนะครับ ฝนตกครับผม อย่ามาหลายหลังครับพี่น้องหลังข้างหน้านี่มีอาการครับ โอ้นี่ครับ เอาละครับเอาละครับเออ หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับพี่น้อง โอ้ย หุ่น ไปแล้วครับโอ้ เอาเป็นเหยื่อไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่พาน้องออกมาหายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม อากาศดีขนาดเลยครับผม เมื่อคืนก็ยามเบ็ดได้ รอบสองรอบครับได้ปลาสามตัวครับพี่น้อง ฝนตกมากครับปลา มันเป็นน้ำไหมครับน้ำฝนตกขึ้นบ่ค่อยมีปลาครับปลาบ่ค่อยกินเหยื่อครับก็เลยเข้าบ้านครับ ไปลุ้นนำกันเช้านี้ครับ หลังแรก เป็นแบบนี้ อิหยังกินครับ คือพันธุ์แบบนี้ มีตัววะ หลุดครับนี่ โอ้ปลายังกินแบบนี้ครับผม ไปครับ ยามเบ็ดมาหลายแล้วนะครับพี่น้อง ปลาก็เหมือนมีห้อยปลากินอยู่ครับ มันเป็นปลายะมูครับ หลังนี้ครับ อื โอ้ เห็นแต่หัวครับพี่น้องตาย ยังบ่ โอ้ตัวใหญ่เลยครับคุณ เอาพอได้กี้แล้วครับนี่ แสดงว่าตีตะโดนแล้วเมื่อคืน ครับผม ตุนหลังนี่ครับ นี่ ติดจนตายครับโอ้ ขึ้นถ้าใครมายามอีกจักรอบนึงครับผม พี่น้อง ตายหมดครับ นี่แต้มหนึ่งครับ โอ้แสดงว่ามีป่าอยู่ครับ โอ้ขาวจันพานเลย เบื้องหลังนี่อยู่บ่ บ่อยู่ครับผม ไปครับ เบื้องอีกหลังนี้ครับ หลังนี้ก็ติดจนตายครับพี่น้องมั้งนะ โอ้ ยยามาขึ้นก็จะได้ พอเพิ่มกันอยู่ครับเอาแต้มที่สามครับขออนุญาตพูดกันครับ หลังนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็มีอาการครับ อื้อ ปลาไหล ยังไม่ตายเลยเลยครับนี่ นี่อีกหลังนึงครับ โอ้ บ่ได้ยามเบ็ดครับพี่น้อง ผมขอบ้านหาทุ่มกันด้วยครับ นี่ อีกตัวนึงครับติดจนตายครับ เอาขออนุญาตปลดเลยครับ เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง สิอยู่บ่ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อืม โตงามครับโอ้ยคุณน่ะ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยมาแล้วครับเช้านี่ สี่หาตัวแล้วครับ ตัวนี้ใส่สวยแล้วครับครับขออนุญาตพูดนะครับ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง ยังกินอย่างนี้มันหลุด คุณนะครับเขียด เขียดอยู่แบบที่ กลับบ้านกันครับผมยามเบ็ดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ปลาสี่ห้าตัวครับรวมกับมือเล็กขึ้นอีกสามตัวครับโอ้ก็ถือว่าพ่อได้กินอยู่ครับ ตอนนี้ ถือว่าหมานอยู่ ครับผมกลับบ้านกันครับ มื้อแรกเขียดเหลือก็ออกหาเบิ่งไม้ครับผม งานเช้านี้ครับพอได้กินอยู่ครับ เนี่ยตัวน้ำปลายัง
ก็เล่น
ฮะ
ก็เล่น
โอเคครับ